สวัสดีค่ะ สิบห้านาฬิกาติดตามชมทันข่าวจาก ThaiPBS นะคะ ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหาคดีฆาตกรรมครูสอนภาษาชาวญี่ปุ่นไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะคะ ติดตามรายละเอียดจากคุณ Benjapot Thipkamonsang ค่ะ รายงานสดจากคลองบางน้ำทิมจังหวัดสมุทรปราการค่ะ คุณเบญจพจน์คะ
ครับคุณมณีนาถครับ สำหรับที่บริเวณคลอง นางทิมที่จังหวัดสมุทรปราการในเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับตำรวจได้ควบคุมตัวนายสมชายแก้วบางยางและนางพรชนกชัยปะนะครับซึ่งเป็นสองผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุฆาตกรรมนายโยชิโนริชิมาโตะครูสอนภาษาญี่ปุ่นและก็นำชิ้นส่วนมาทิ้งในคลองนางทิมนะครับเพื่อที่จะอำพรางคดีตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะครับการทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันนี้ตำรวจมีการคุมตัวผู้ต้องหามาทำแผนจำนวนสามจุดด้วยกันนะครับจุดแรกก็คือบริเวณสะพานข้ามคลองนางทิมซึ่งเป็นจุดที่พบกระสอบชิ้นส่วนร่างกายของนายโยชิโนริจำนวนสี่กระสอบนะครับและตำรวจได้มีการใช้รถยนต์ให้ผู้ต้องหาจำลองเหตุการณ์ขณะที่เกิดเหตุโดยนายสมชายนั้นบอกว่าได้มีการจอดรถอยู่ที่ใต้สะพานและโยนกระสอบทิ้งน้ำจำนวนสี่ถุงด้วยกันนะครับส่วนนางพรชนกนั้นก็รออยู่ในรถ ส่วนจุดที่สองนะครับขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังคุมตัวทั้งสองคนไป ทำแผนประกอบคำรับสารภาพเพิ่มเติมที่โรงพยาบาลบางนาสองนะครับซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่นางพรชนกนั้นอ้างว่าได้พานายโยชิโนริหาพยาบาลที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับก่อนที่จะพากลับมาที่บ้านพักในหมู่บ้านออคิดเบลล่าซึ่งนี้ก็จะเป็นจุดที่สามที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจะควบคุมตัวทั้งคนมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับและจุดนี้เองนะครับเป็นจุดที่นายสมชายให้การรับสารภาพว่าเป็นจุดใช้สถานที่นำศพใส่กระสอบก่อนที่จะนำมาทิ้งที่สะพานข้ามคลองน้ำน้ำทิ้นนะครับส่วนบริเวณการรักษาความปลอดภัยทั้งจุดที่จุดแรกเมื่อสักครู่นี้นะครับ อื่นๆทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการจัดกำลังของตำรวจควบคุมฝูงชนจำนวนสองกองร้อยหรือว่าสามร้อยนายมาดูแลความปลอดภัยตลอดการทำแผนประกอบคำรับสารภาพครับคุณมณีนาถครับ
ค่ะในส่วนของนางพรชนกได้มีการให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมกับตำรวจไหมคะเกี่ยวกับคดีนี้ค่ะ
สำหรับการให้ข้อมูลเพิ่มเติมทาง ผู้ต้องหาทั้งสองคนได้มีการรับสารภาพไปบางส่วนแล้วนะครับแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังมีการสอบปากคำตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาและได้มีการเข้าไปค้นหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมในบ้านพักของนายสมชายนะครับซึ่งก็อยู่ที่บริเวณเคหะบางพลีซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับเจ้าหน้าที่พบพยานหลักฐานอีกชิ้นหนึ่งก็คือกางเกงชั้นในของนายสมชายนะครับซึ่งนายสมชายบอกว่าใช้กางเกงตัวนี้ใส่ขณะที่ชำแหละร่างกายของนายโยชิโนริในบ้านพักในหมู่บ้านออคิดวิลล่าครับคุณมณีนาถครับ
ค่ะ ค่ะเบื้องต้นสอบถามเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณคุณ Benjapot Thipkamonsang นะคะรายงานสดจากคลองบางน้ำทิมจังหวัดสมุทรปราการหากมีความคืบหน้านะคะคุณเบญจพจน์นั้นจะรายงานเข้ามาอีกครั้งในข่าวช่วงต่อไปนะคะ